สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เพจ Double T นำสิ่งดีๆมาให้กับทุกท่านอีกแล้วครับ วันนี้ผมเอาห้องชุดของคอนโดแฮปปี้มาให้ได้ดูกันครับ เป็นคอนโดที่พี่สาวเขาฝากขายครับ เลขที่ห้อง 795/66 มาดูกันครับ โอเค เปิดเข้ามาก็เป็นแบบนี้เลยครับ นี่คือในส่วนของห้องนั่งเล่นหรือ living room ตัวห้องนั้นมีขนาดประมาณ 33 ตารางเมตรครับ อุปกรณ์ใช้สอยครบครันครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวโซฟา โต๊ะทานข้าว โต๊ะกลาง โต๊ะดูทีวีต่างๆ เดินเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นการกั้นส่วนระหว่างในส่วนห้องนอน แล้วก็ห้องนั่งเล่น มีการกั้นส่วนได้อย่างชัดเจนครับ มีส่วนของที่นอนนะครับ ตู้เสื้อผ้า กระจกแต่งหน้าครบครัน วอลเปเปอร์ทั้งห้องทุกห้อง ทำเลดีครับ อากาศดี อยู่ในโซนแถวลาดพร้าวเนี่ยเดินทางสะดวกมากครับ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าใต้ดิน รถเมล์สายต่างๆ หรือแม้กระทั่งเดินทางทางเรือ ห้องต่อมาเป็นห้องครัวครับ ทำกิจกรรมอาหารเล็กๆน้อยๆ โซนซักล้างครับ ห้องได้รับการดูแลที่ดีครับ ห้องไม่โทรม เจ้าของห้องบอกว่าแถมทุกอย่างเลย ถ้าบอกว่ามาจากการติดต่อผ่านทางช่องทางรับพิธีจะได้รับส่วนลดพิเศษอีกด้วย เดี๋ยวมาดูห้องส่วนสุดท้ายกันครับ ในส่วนของห้องน้ำ กระจกแต่งหน้าบานขนาดใหญ่ครับ ชักโครก แล้วก็มีในส่วนของการกั้นพื้นที่เปียกพื้นที่แห้ง ประมาณนี้ครับผม โอเคครับ หวังว่าทุกท่านจะชอบและตัดสินใจกันได้ง่ายๆ ห้องนี้ทางพี่สาวตั้งราคาขายเพียงแค่ 1,890,000 บาทเท่านั้นเองครับ ถ้าใครสนใจติดต่อ ผมฝากข้อมูลไว้ด้านล่างนี้แล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ